บ่าหลู่โข่ครับบ่าหลู่โข่ อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้มากางเต็นท์นอน ช่วงสิ้นปีคนก็จะเยอะเยอะเยอะมหาศาลเลยมากันเรื่อยๆ ตรงนู้น ตรงนี้คือลานที่1นะ ตรงนู้นคือลานที่2แล้วก็ตรงนี้ในลานจะลานที่3เห็นเขาบอกว่าเราต้องไปเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนนู่นกับที่ลาน2ข้อมูลยังไม่แน่น ให้ดูความสวยก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน ทางรถเก๋งมาได้รถ มาได้เกือบทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่ารถเก๋งนี่จะลำบากนิดนึงช่วงล่างจะกระแทกหน่อย ข้างล่างมีอีกลานหนึ่งคือตอนเนี้ยตรงไหนก็จะเป็นลานกางเต็นท์ไปหมดละ คือเยอะมาก รถเตี้ยมา รถเตี้ยไม่ควร <laughs> รถบ้านมาได้ รถบ้านมาได้นะครับ ก็ คือ เขาบอกว่ามันเป็นภูเขาหัวโล้นนะโซนเนี้ยเป็นไร่ข้าวโพดแต่เขาบอกว่าทะเลหมอกมีให้ดูทุกวัน ประมาณ feel เดียวกับกอเซโลแต่ที่เนี้ย มันไม่ไกลเท่ากอเซโลถ้าจากเชียงใหม่นะ เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเพราะว่าผมก็จด ผมกดเลขไมล์ก่อนที่จะมานี่เหมือนกัน ตอนเนี้ยมันยังไม่มีห้องน้ำ มีห้องน้ำมีห้องเดียวมันไกล แล้วก็ ยังไม่มีของขาย เปิดได้ไม่นานนะครับสำหรับบ่าหลู่โข่ ให้ดู feel ก่อนดูวิวตอน ที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินก่อน นี่ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกมุมหนึ่งที่เราตอนนี้มันถ่ายย้อนแสง ตอนนี้เราถ่ายย้อนแสงขึ้นไปข้างบนเนี่ยเห็นปะลานกางเต็นท์กันเต็มเลย ก็ ช่วงนี้ต้องจองนะครับถ้าไม่จองนี่หาที่นอนลำบากมาก อากาศเย็นด้วย อ่ะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศ ช่วงอื่นให้ดูต่อ
เข้ามา
เอ็มขอเบอร์โทรหน่อย
ถ้าน้องอมนี่เนาะ
ฮะ
ขอเบอร์โทรเอ็มหน่อย
080
080
664
664
ซุปเปอร์นี่สวัสดีเนี่ย
3134
3134
ครับ
อันนู้นชื่ออะไรนะ
ผม
ได้
ชื่อต้าครับ
ตาของตานั่นอีกม่อนหนึ่งม่อนที่สอง
ใช่ครับพี่
ขอเบอร์โทรม่อนหน่อย
ครับผมเบอร์โทรผม
อันนี้ม่อนหนึ่งม่อนสอง
096
096
120
120
8765ครับ
8765ของต้านี่ม่อนที่สอง
ครับผม
มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำครับพี่
ขอเอ็มทำเมื่อไหร่ห้องน้ำจะทำอะไร
เร็วๆนี้ ปีหน้าครับ
ปีหน้า
ของแก้ปีหน้าพี่
โอ้ปีนี้มึงเร่งทำเลย
ตอนนี้
อ่ะแล้วก็ ชี้หน่อยได้ตรงไหนม่อนแจ่ม เออ นู่น
นนท์เหรอพี่
นู่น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 ไฟม่อนแจ่มตรงนู้น
ไม่แจ่มใช่ไหมพี่
เออแม่แจ่มไม่ใช่ม่อนแจ่มแม่แจ่ม
แก่น
โอ้โห
เริ่มเคลียร์
แก่นนี้
เออมัน
เริ่มเคลียร์แล้ว
อินทนนท์ต้องดูนะ
เดี๋ยวเช้าจะชี้ดูอีกทีหนึ่ง
ข้างล่างนู้นนะครับพี่ ไม่แจ่ม
แล้วข้างบนนั้นอินทนนท์
ครับผมเป็นดอยอินทนนท์
ครับผมพี่
เป็น
เป็นดอย
จุดเดียวที่เราเห็นทั้งสองที่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะให้ดู
ใช่ ครับ
ปกติเขาอยู่
วันนั้นเหมือนกัน
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ม่อน
อ่า สองพี่
ไม่ใช่สามเหรอ
ไม่ใช่สามแต่มีสามรางแต่ว่า
สามลาน
ครับ
แล้วอีกลานหนึ่งใครดูแล
แต่มันมีอยู่สองเพจ บ่าหลู่โข่กับม่องอ่ะใช่ไหม ครับ
อันนั้นก็ม่อนบ่าหลู่โข่เหมือนกัน
มันจะมีบ่าหลู่โข่เพจหนึ่งแล้วก็มันจะมีม่องบ่าหลู่โข่อีกเพจหนึ่งครับพี่
ก็คือมีคำนำหน้าว่าม่อน
ครับผมพี่
ม่อนกับไม่มีม่อน
ของเอ็มนี่มีม่อนไหม
บ่าหลู่โข่ครับผม
บา
บ่าหลู่โข่เฉยๆไม่มีม่อนแต่ว่า
ใช่
ผมในม่อนนะ
ชื่ออะไรนะลืมอีกแล้วต้า
ใช่ครับผม
ของต้านี่ มีคำว่าม่อนนำหน้า
ครับพี่
ใครเป็นคนดูแลเพจต้าดูแล
ผม เป็นดูแลครับเพราะว่าผม อยู่ราชประชาผมสอนละอ่อนผมสามารถดูได้ตลอดอยู่แล้วพี่
อืม
อ๋อสอนเด็กด้วย
ใช่ครับพี่
เราเป็นครูแล้ว
โอเค
ที่คุณสอนที่ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเช้าเฮ้ยเดี๋ยวเช้าไม่น่าจะมีทะเลหมอกมั้งวันเนี้ย
เมื่อเช้านี่มีอ่ะพี่เมื่อเช้านี่มีอยู่อ่ะพี่แต่บางมันนิดนึงพี่
แต่ว่า มันบางๆหน่อย
ครับพี่
ต้องมาเดือนไหนนะ
เดือนปลายเดือนตุลาพี่
เริ่ม
ปลายเดือนตุลา
ไอ้ไปเดือนฤดูฝนนะพี่
พฤศจิกาก็มีแล้วเนาะ
เขาโอ้ไปตั้งแต่ปลายเดือนตุลาแล้วพี่
ก็ตุลาพฤศจิกาก็มีละกัน
อ๋อเออตุลาก่อนเนาะโอเค
ใช่พี่
คือหมดฝนแล้วมันก็เริ่ม
ใช่พี่ แต่ถ้าพี่จะให้แบบดีๆคือพี่มาแบบช่วงที่แบบมีฝนแล้วก็ฝนตกแล้วหยุดแล้วก็ มันจะมีทะเลหมอกขึ้นเลยพี่
เป็นหมอกฝน
มันจะขึ้นมาถึงนี่เลยพี่
อืม
วันนี้คนเยอะวันนี้คนเยอะ
ฝนในเพจเนาะเอาไป
ใช่ใช่พี่
อ่ะเดี๋ยวเช้าจะให้ดูบรรยากาศอีกทีหนึ่ง
ลงกัน
จุ่มอะไรแหละ
แต่ถ้าไปช่วงต้นเดือนตุลาเนี่ยมันจะผสมกับฝนหน่อยพี่
อืมก็เลยเยอะ
ถ้าคนจะไปก็
วันนี้14 องศานะลมแรงนะหนาว
ต้องเอาแบบช่วงที่แบบกลางฝนได้เต็นท์ที่กลางฝนได้พี่
อืม
มันแบบ
เช้านี้ครับ 6:30 แสงทไวไลท์สวยมาก เสียงชะนีร้องตั้งแต่เช้าเลย ได้ยินเสียงชะนีร้องไหม วันนี้เป็นวันสุดท้าย ที่ทุกเต็นท์ ที่ทุกลานจะเปิดให้นะครับเปิดให้เข้า เพราะว่า เสียงชะนีร้องลั่นเลย คือ แถวนี้เขาทำไร่ ส่วนใหญ่ไปไร่ข้าวโพดแล้วก็ เขามีข้อตกลงกันระหว่างชาวบ้านว่า ถึง 31 ธันวาเนี่ย เขาจะไม่ปล่อย สัตว์เลี้ยงออกมากิน หญ้าหรือว่านอกบริเวณที่เขาจัดไว้นะครับ พอถึง วันที่ 31 ครบกำหนดวันที่ 1เนี่ยเขาก็จะเริ่มปล่อยสัตว์เลี้ยงแล้ว แถวเนี้ยวัวควายเยอะมาก เขาก็เลยจะปิดลานเลยนะครับปิดลานกลางเต็นท์เลยนะครับ คือถ้าเปิดเนี่ยวัวควายเขาจะเข้ามากวนเยอะเลย ตอนนี้ผมอยู่บน ลานที่3นะครับเดินมาเข้าห้องน้ำ ซึ่ง ลานที่2กับลานที่1เนี่ยข้างล่างเนี่ย ปีนี้ เก็บไว้เป็นความทรงจำปีนี้66ทำห้องน้ำไม่ทันนะครับ คนมาเยอะ ปีหน้า67มีห้องน้ำแน่นอนครับ เมื่อคืนนั่งคุยกับเจ้าของ จำง่ายๆนะครับ ถึงสิ้นปีครับ31 ธันวาของทุกปี ลานกลางเต็นท์จะปิดนะครับ บอกเลยว่าสัตว์เลี้ยงเยอะนะครับ เยอะเยอะขนาดที่ว่าต้องยอมปิด ลานกางเต็นท์ เขามีข้อตกลงกันระหว่างหมู่บ้าน เป็นหลายๆที่นะครับทางภาคเหนือหลายๆที่นะครับ ที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ คือพอหมด เดือนหมดวันที่31เขาก็จะ ปิดลานกางเต็นท์นะครับหลายๆที่นะครับ เมื่อคืนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่14องศาตอน 4 ทุ่มก่อนเข้านอนหลังจากนั้นผมก็ไม่รู้แล้วครับ เพราะว่าเข้าเต็นท์แล้ว มีลมพอสมควร เส้นทางจาก แม่แจ่มมาถึงตรงนี้อยู่ที่30กิโลนะครับประมาณ30กิโล10กิโลสุดท้ายทางจะ ลำบากนิดนึง จะเป็นทางลูกรังจะเป็นทางสลับคอนกรีต ผิวทางไม่ค่อยเรียบรถเก๋งมาได้ไหมก็มีคนเอามานะรถตู้ยังมีคนเคยเอามาเลย แต่ว่า สงสารช่วงล่าง ถ้าเป็นรถกระบะ รถกระบะธรรมดาเนี่ยมาได้ละไม่ต้องถึงกับตัวสูงนะตัวธรรมดาก็มาได้ละตัวเตี้ยโรงงาน ห่างจากหมู่บ้าน ห่างจากหมู่บ้านอยู่แถวๆนี้ประมาณกิโล นิดๆกิโลครึ่งอ่ะตีไปกิโลครึ่ง เสียง ชะนีร้องอยู่ ใกล้ๆเนี่ยแถวเนี้ย เขาว่ามีตัวเดียวนะ คนพื้นที่ว่ามีตัวเดียว หมายถึงชะนีนะ หมอกถ้าจะมาให้เจอหมอกสวยๆเขาบอกปลายฝนต้นหนาวประมาณเดือน ตุลาพฤศจิกายนนะครับ เดือนพฤศจิกายนเขาบอกหมอกสวยมาก สุดๆเลยคือเดือนพฤศจิกายน วันนี้ก็มีนะครับแต่ว่า เป็นหมอกแบบบางๆไม่เยอะมาก ตอนนี้อาหารยังไม่มีขายนะครับ ปีหน้า67จะมีอาหารตามสั่งขายนะครับ6:30นะครับตอนนี้ พระจันทร์ยังอยู่เลย ป่ะดูบรรยากาศส่วนอื่นต่อ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด3ลานนะครับ ด้านล่างนั่นเรายังนับรวมอยู่กับลานที่1นะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ ไม่ไกลจากเชียงใหม่มาก จากตัวเชียงใหม่มาถึงตรงนี้ประมาณ160กิโลนะครับ ผมใช้เส้นทางเชียงใหม่ ดอยอินทนนท์นะครับ ก็ มันจะไม่อ้อม โอเคเดี๋ยวเช้านี้ ชงกาแฟก่อน แล้วค่อยออกไปกินข้าวข้างนอก ปีหน้า67มีห้องน้ำมีร้านอาหาร ตามที่คุยกับน้องเขาไว้นะครับ หมายถึงร้านที่1กับที่3นะครับ ส่วนที่2ในปีนี้มีแล้ว1 มกรา ลานปิดแล้วนะครับ วันนี้วันสุดท้ายครับ31 ธันวา พอแดดออกมาก็สวยนะสวยสวย โซนแม่แจ่มนี่เราไม่เห็นเลยนะครับหมอกปกคลุมหมดเลยนะครับที่แม่แจ่ม ผมไม่เคยเห็นดอยอินทนนท์ทั้งลูก เพิ่งเห็นครั้งแรกก็คือที่นี่ ที่แม่ บ่าหลู่โข่เนี่ยครับ เห็นพระธาตุสององค์พระธาตุ อะไรของพ่อของแม่ของที่ดอยอินทนนท์นะครับของฐานอากาศแล้วก็เห็นเสาแต่มันไกลนะเห็นเสาเรดาร์ ของยอดดอยอินทนนท์ ครั้งแรกที่เห็นยอดดอยอินทนนท์ทั้งลูกแบบนี้ ปกติไม่เคยเห็น ถ้ำหลวงเชียงดาวเห็นทั้งลูก ดอยพ่อห่มปกก็เห็นทั้งลูกได้นะครับแต่ว่าต้องหาจุดที่มองอาจจะเป็นแถวแม่อาย
กำลังสวย
ที่นี่ก่อกองไฟได้นะครับแต่ว่าเมื่อคืนลมแรง
เสาเรดาร์
เรา เลยไม่กล้าก่อกองไฟเพราะว่าเต็นท์แต่ละเต็นท์เนี่ยคือไวไฟมาก
ข้างล่าง เห็นไหม
แถวนี้ไม่มีต้นไม้ใหญ่นะครับ
อ๋อหมายถึงบนอินทนนท์
เดี๋ยวสายๆเราก็ต้องเก็บเต็นท์บางที่เขาก็เริ่มเก็บเต็นท์แล้วก็คือต้องไปละ
อ๋อ ครับอ๋อจิ๋วจิ๋วนู่น
เพราะว่าเราไม่สามารถอยู่ได้ทั้งวัน
โอ้ไกลมาก
นอกจากว่าเป็นรถบ้านแบบนี้อยู่ได้ทั้งวัน เส้นทางไม่ได้โหดนะครับเส้นทางง่าย แต่ถ้าหน้าฝนก็น่าจะไปอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้เป็นฤดูหนาว เส้นทางง่าย มีเส้นทาง10 กิโลสุดท้ายที่เป็นลูกรังอะนะที่มันแบบรู้สึกจะลำบากกว่า ปกตินิดนึงแต่ว่าง่าย
แม่ลาน้อย90 โลเนี่ยเป็นลูกลังไปแบบ
เมื่อ
70-80 โล
วานจากไหนมานะ
ไม่อมกี
แม่ลาน้อยครับ
แม่ลาน้อยมานี่
โหดจัดเลยครับ
ถ้าผิดเส้นทางนี่คือโหดจัดเลย
ไม่ผิดพี่คือมันจะมีเส้นไอตัวป้ายไอศูนย์วิจัยเนี่ยอันเดียวที่มันเข้าไปแต่หมายถึงว่าเอาแค่ว่าเส้นปกติตาม GPS ที่แบบไม่ได้หลงอะนะ
ครับ
ผมมันเริ่มจากแม่ลาน้อยประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณ90 โล
ถ้าเส้นแม่ละน้อยจริงๆต้องวิ่งเส้นทางหลัก แม่ละน้อยออกมา อะไรนะอำเภอแม่ลา
ใช่
ไอ้บางมะผ้า
ไม่ใช่แม่ละน้อยก็ต้องมาทางแม่เสลียงนี่ละกัน
แม่เสลียงจำชื่อผิดมาทางมาเสลียง
มันถ้าแม่เสลียงมาก่อนอะแล้วมันจะเมื่อเราขึ้นมาแม่มาออบหลวงแล้วมาเข้าเส้นทางเนี้ยเหมือนมาเชียงใหม่อะจะง่าย
ง่าย
ตอนนี้คือออกจากแม่สอดมาเลี้ยว
ครับ
อันเนี้ย
ซ้ายใช่ไหม
ผมมาไม่ครับผมขึ้นแม่เสลียงขึ้นไปอีก
อ๋อแม่ละน้อย
ขึ้นไปถึงแม่ลาน้อยข้างบน แล้วตัดขวามาเนี่ยเส้นนี้โหด
อ๋อ
อ๋อเข้าทาง
จัดเลยครับ
ต้องบอกก่อนถ้าเกิดมาจากกรุงเทพมาทางแม่ลาน้อยให้มาทางออบหลวง
ก็หลักๆคือให้ตั้งว่าออบหลวงอ่ะไม่ว่าจะอยู่เส้น105หรือว่าจะอยู่ทางเชียงใหม่อ่ะ
ครับ ครับ
ก็คือมาอินทนนท์ออบหลวงอ่ะมันจะง่ายกว่าคือเข้า
แต่ถ้าถึงออบหลวงนี่คือเลยทางแยกแล้วนะ
ครับ
มันจะมีทางแยกเขียนทางซ้ายมือเขียนว่าแม่แจ่ม
ครับ
ให้มาทางหลัก
ออบหลวงมันขวาเนาะมันต้องซ้าย
ครับ
แต่ว่าก็คือว่าง่ายๆว่าเริ่มต้นจากขวาของทั้งม่อนหมื่นหมากทั้งบ่าหลู่โข่อ่ะ <laughs> อย่าไปเริ่มจากซ้าย
อ๋อ เดี๋ยวนะ ผมให้ดูม่อนหมื่นหมากม่อนหมื่นหมากอยู่แถวแถวข้างหน้าเรานู่นนะครับ
ตรงประมาณนู้นใช่ไหมพี่
ครับ น่าจะสันเขาน่ะที่ข้างล่างน่ะ
น่าจะสันตรงนู้นแหละใช่ไหมพี่
ครับ ครับ ตรงนี้สูงกว่า จากระดับน้ำทะเล900 เมตร เพราะมัน8 6เอ้ยมัน8เท่าไหร่นะ896จากระดับน้ำทะเลนะ ตีไป900 เมตรแล้วกัน สูงกว่ากอเซโลสูงกว่ากอเซโลหน่อยหนึ่งกอเซโล700 กว่า พอถ่ายจากกล้องตัวนี้ มันโดนแสงอาทิตย์ปุ๊บหมอกเลยน้อยเลยนะเดี๋ยวผมเอามือถือถ่ายดีกว่า โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ ถ่ายย้อนถ่ายตามแสงให้ดูหน่อยเต็นท์ข้างบนลานข้างบน เยอะนะ มอเตอร์ไซค์มาได้ อันนี้มาจากไหนนะครับ
ผมอมก่อยครับ เพื่อนผมเอ้ยลำพูน
อ๋อ
มาคนละที่กันเลยครับ
โอเคเมื่อวานเรามาเจอกลางทาง
ใช่ครับ
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ลุยมาเลยครับฟีลาโน่ สกูปี้เวฟ
ฟิลาโน่ก็มาได้ โอเค
สุดยอดครับทางไม่ทะลึ่งหดเท่าไหร่ครับ
เนาะผมว่าไม่โหดเท่าไหร่
ใช่ครับ ต้องลองขึ้นม่อนจองครับ
อ๋อ สรุปท้ายคลิปให้หน่อยครับ
แข็งแบบโป๊กเป๊กเลย
ก็ สายๆมาหมอก
Bien.
ก็เยอะขึ้น
Bien.
แน่นเลยนะหมอกแน่นเลยนะ ตรงนู้นคือ ม่อนหมาก ถ้าหมอกน้อยๆม่อนหมากสวยเพราะอยู่ใกล้แต่ถ้าเกิดเยอะๆมันจะอยู่ต่ำกว่าหมอกมันจะมองอะไรไม่ค่อยเห็น
ม่อนหมื่นมา
ม่อนหมื่นหมากนะ แล้วก็ดอยอินทนนท์นี่นะครับ ดอยอินทนนท์แล้วกลางคืนนี่ตรงที่หมอกเยอะๆน่ะแน่นๆน่ะคืออำเภอเมืองแม่แจ่ม เอ็ม
ครับ
สรุป เปิดอีกทีหนึ่งกลางเดือนตุลา
ใช่ครับ
ให้ดูจากเพจ
ครับผม
ของเพจของเอ็มนี่ไม่มีคำว่าม่อน
ไม่มีครับ มีแต่บ่าหลู่โข่เฉย
บ่าหลู่โข่แต่ถ้าเป็น ของต้านู่นม่อนที่สองนั่นจะมีคำว่าม่อนบ่าหลู่โข่
ๆใช่ครับ
ของเอ็มจะไม่มี
ไม่มี
ม่อนหนึ่ง
มีค้อนมิตี้เฮีย
ชะนีมีทั้งหมด3ตัวที่นี่ชาวบ้านเขาอนุรักษ์ไว้ไม่ทำร้ายมัน ตัวขาว1ตัวดำ2
ใช่ครับ
ทีมงานเดิมผม <laughs> ยุคแรกๆ
ยุคแรกๆยุค90
บรรยากาศดี จากนี่ไปแม่แจ่ม
30 โลพี่
ประมาณ30โล แถวนี้ไม่มีต้นไม้ใหญ่ ปีหน้ามีห้องน้ำแน่นอน
ครับผม
อาหารตามสั่งมีไหม
ไม่แน่ครับ
ไม่แน่
ครับผม
วันหน้าอาจจะเป็นบาริสต้าชงกาแฟขายก็ได้
ครับ
โอเคจบคลิปครับ